นะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ
วันนี้ผมชิงชัยกอบภากิจนะครับได้มา
หมู่สี่ เข้าไปเกณฑ์ครับเข้าไป
ร่วมงาน
ได้เลยนะครับ
กีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบนะครับ
นักกีฬาเซปักตะกร้อครับ
ซึ่ง ท่านนายกสำเนาพร้อมคณะผู้บริหาร และก็อบต.
สีเหลืองมาแล้วโอ้โห
นะครับ ประชาชนในพื้นที่
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งอบต
ได้ให้ความสนใจ และก็เป็นการต้านยาเสพติดรวมทั้ง
ลุยเอง ลงเข่ากันด้วยนะครับลงเข่ากันด้วย
ให้เกิดความสามัคคีในพื้นที่นะครับ ให้เด็กนั้นได้เรียนรู้การรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
นะครับเซปักตะกร้อนะครับสีชมพูกับสีเหลือง
ซึ่งเป็นประโยชน์ กับ พี่น้องและก็ประชาชนในพื้นที่ต่อไป พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าว่างก็ขอเชิญชวนมารับชมนะครับ วันนี้กีฬามีทั้งวัน
สีเหลืองนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ทีมชาติมา การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงก่อน นะครับ แล้วก็ ฟุตซอลชายนะครับเป็นคู่ผสมนะครับเราก็จะทำการแข่งขันในคู่ผสมนะครับให้จัดเตรียมนักกีฬานะครับไว้ด้วยนะครับ12 ปีนะครับหมู่ 2 บ้านโซโอกับหมู่ 4 สระแตะนะครับต้องขอบคุณนะครับท่านชิงชัยก่อประภากิจนะครับท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากรับผิดชอบนะครับในการแข่งขันกีฬาแต่ละชนิดกีฬานะครับ ก่อนทำการ นะครับนักกีฬาทั้งหมดด้วยนะครับทุกคู่นะครับ ขออนุญาตนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับประจำสนาม นะครับเรียนเชิญเลยนะครับทุกสีนะครับ สวยงามครับ ตัวบีต้องการผ้าบอกเลยนะครับ ผ้าเลยนะครับชูหนึ่งนิ้วนะครับชูนิ้วขวาหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดนะครับเข้ากับบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของเราในวันนี้ครับในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นท่านชิงชัย กอประภากิจนะครับท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะครับท่านสำเนารงมีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบนะครับ มารงมีนะครับแล้วก็ท่านชิงชัย ก่อประภาเกียรตินะครับแล้วก็ผู้มีเกียรตินะครับก็ไปเยี่ยมนักกีฬานะครับ แต่ละกลุ่มสีนะครับ อีซูซุ นะครับ ป้ายทะเบียนบใบไม้กับเปตองนะครับให้ติดต่อเจ้าที่ได้เลยนะครับ ที่สนามเลยนะครับเจ้าที่อบตนะครับที่ได้รับผิดชอบ นะครับประจำแต่ละที่ นะครับหมู่ 2มีอาชีพลูกละ200นะครับ สีเขียววอร์มแล้วนะครับ นะครับสีเหลืองครับเรียนเชิญเลยนะครับสีเหลืองนะครับนักวอลเลย์บอลนะครับทีมสีเหลืองนะครับ ตอนนี้นะครับ สนามฟุตซอลกำลังขับเคี่ยวกันนะครับระหว่างเยาวชนหมู่2และหมู่4นะครับ เป็นคู่เปิดสนามนะครับ